Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับ อ่ามื้อนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกหญ้าหวานอิสราเอล อยู่สามสวนสามแบบ แตกต่างกัน แตกต่างกันไปอ่าวิธีการปลูกนะครับแล้วก็ว่ามันปลูกในแต่ละแบบที่เจ้าของสวนเพิ่นปลูกนะครับเพิ่นปลูกวิธีนี้เพิ่นอ่าหวังผลแบบใดข้อมูลผมก็สอบถามจากเจ้าของสวนทุกสวนมาแล้วจะมาถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชม ในการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลด้วยพี่น้องนี่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ ปลูกเป็นแถวไปนี่ ช่วงนี้เป็นแปลงที่ปลูกไม้ครับเป็นของน้องต่อยคือเขาเริ่มเสริมเขามาอีกแปลงหนึ่ง สำหรับสวนของต่อยเลือกที่จะปลูก นำท่อนพันธุ์มาปลูกแต่ว่าบ่ได้ ชำนะครับคือตัดมาและก็เอามาปลูกเลยทันที อ่า นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นำมาปลูกเลยทันที ที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ ก็จะตัดมาลักษณะนี้ บ่ได้ช้ำนะครับลักษณะการปลูกของต่อยนะครับ จะขุดหลุมลงประมาณ ท่วมคอตานิดนึงครับบ่ได้ลึก อ่านี่นะครับ แล้วก็กบ กบนะครับ กบกับพอประมาณแล้วครับบ่ถึงกับแน่นคัก นี่นะครับ ต่อยต้องการบังคับให้ ทุกคอตานี่ ขึ้นนะครับอืมเกิดขึ้น เพราะว่าเพิ่นคิดว่ามันจะได้จำนวนหญ้าที่ เยอะนะครับต้นที่เยอะเพราะว่ามันมันหลายคอนะครับเนาะใส่ลงไปสามคอสี่คอก็เรียวเตี้ยเฮาเออ กลับมาเบิ่งผลลัพธ์ครับก็ถือว่าออกมาได้หลายต้นของเพิ่นพอสมควรนะครับจังซี่ พอบางขุมเพิ่นก็จะใส่สองคอตานะครับ เอาแน่นอนบ่ได้ บางขุมก็จะใส่หลายสามคอตานะครับ สี่คอตาก็ว่ากันไปนะครับ ถือว่าได้ผลดีของเพิ่นอยู่ครับนี่ประมาณสองอาทิตย์เกิดขึ้นแล้วนะครับบ่ได้ช้ำนะครับผม อืมแบบปลูกวิธีแบบผมแนะนำนี่แหละเพิ่นปลูกแบบนี้ อ่าเพิ่นคิดจะบังคับให้มันเกิดขึ้นทุกคอตาจังซี่นะครับผมอืมถือว่าโอเคของเพิ่นอยู่นะครับเนาะ ระยะห่างก็ประมาณห่างพอสมควรครับ ห้าสิบหกสิบเซนหมดแล้วครับเพื่อให้เพิ่นแตกก่อนะครับเนาะ ถ้าเพิ่นใหญ่ขึ้นมามันก็จะพี่ได้ครับบาดอ่าต้นก็สิพี่เนาะถ้าเพิ่นใหญ่ขึ้นมาครับจะจอดกันเลย อ่า นี่ครับปลูกไม้ช่วงนี้ก็หญ้ายังหลายอยู่เด้อพี่น้องหญ้าเพิ่นยังหลายอยู่ เป็นสวนแรกปลูกวิธีนี่นะครับสุดพุ่นละครับพุ่นยาวไปสุดพุ่น นี่ก็แม่นครับ นี่แม่นเบิดครับผมระยะห่างกันจังผมแนะนำ นี่คือสวนแรกที่ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ปลูกวิธีนี้ก็ได้คือกันนะพี่น้องก็ไปปลูก การจัดการการดูแลต่อไปก็ คือค่อย กำจัดวัชพืชแล้วเนาะครับเนาะแปลงไม้แล้วก็ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตามที่เฮามีในพื้นที่ เพราะว่าสิเป็น ฝุ่นขี้งัวขี้ควายขี้ไก่ก็แล้วแต่ นี่แนะนำเป็นสวนแรกคือวิธีนี้นะครับเป็นของน้องต่อย ปลูกไว้ใส่เลี้ยงงัวครับตะกแตนเพิ่นนะครับ ต่อไปเข้าไปตามแปลงที่สองนะครับนี่คือแปลงแรกเพิ่นปลูกวิธีนี้ตามแปลงที่สองต่อครับมาสวนที่สองเป็นของคุณยายแดงนะครับก็สอบถามข้อมูลจากคุณยายเพิ่นแล้วนะครับ ว่าเพิ่นปลูกหญ้าหวานอิสราเอลแบบใด ขั้นตอนแรกเพิ่นก็ตัดมาก่อนครับตัดท่อนพันธุ์มาหญ้าประมาณนี้แหละหลายคอตาพอสมควรหญ้าหวานอิสราเอลค่อนข้างจะตาที่นะครับ พอตาเพิ่นทีพอสมควร อ่านี่นะครับ แล้วก็นำมา ชำ ใส่น้ำใน กะละมังหรือว่ากระคุที่พี่น้องมีอันนี้เป็นอ่าท้ายเขื่อนนะครับ นี่ อยู่สี่มือครับประมาณสี่ห้ามือเพิ่นก็จะแท่งต้นขึ้นมานะครับ ตามคอเพิ่นเนาะครับเนาะแท่งต้นขึ้นมาตามคอ นี่ เกือบทุกคอนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปก็อาจจะเกิดขึ้นหลายกว่านี้ ถ้าช่ำเบาก็คือใหญ่ตั้งแต่บ่ได้เอาลงดินพี่แล้วครับผม นี่ประมาณนี้นะครับใหญ่แต่บ่เอาลงดินนะครับ ต่อไปเขาจะไปเบิ่งวิธีการปลูกของคุณแม่เพิ่นปลูกแบบใดนะครับตามลงแปลงน้ำผมเลยครับ มาถึงพื้นที่ของคุณยายแดงในการนำหญ้า หวานอิสราเอลมาปักดำนะครับเพิ่นช่ำก่อนครับเพิ่นช่ำนะครับมันก็เริ่มใหญ่ตั้งแต่สี่ห้ามือพี่เนาะครับเนาะช่ำมันก็แตกขึ้นตาม คอตาเพิ่น แล้วก็นำมาปลูก พอดีแบบนี้ก็คือว่ามันได้ผล เร็วแน่นะครับ การปลูกครับกระขุดหลุม ลึกพอถ่วมข้อตายัก สองสามข้อตาจังสี่ก็ได้หรือสี่สี่ข้อตาดูที่ความเหมาะสม แบบนี้นะครับ กะกบเลยครับ ของเพิ่นจะปลูกตรงเลยนะครับผมปลูกตรงเพราะว่า บ่คือของต่อยของต่อยนั่นจะ อ่าบ่ได้ช้ำเพิ่นก็เลยเอาวิธีนั้น บังคับให้ขึ้นตาม คอตาของเพิ่น บังคับให้หญ้าขึ้นตามคอตาอ่าเพิ่นจะตัดอยู่บัง ของต่อยจะตัดอยู่ที่ สามข้อตาเนี่ยสี่ข้อตาเนี่ย ตาของยาแดงเพิ่นจะช้ำก่อนนะครับช้ำก่อนแล้วก็นำมาปักดำแบบนี้ ก็ได้หลายต้นอยู่เลยนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ต้นอยู่ อ่าในท่อนพันธุ์ท่อนนี้ อ่าต่อไปกับพวกเนี้ยเริ่มจะแท่งขึ้นมาอีกนะครับวิธีนี้ก็ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นเริ่มปลูกครับ แต่ยังยังบ่ได้จัดการให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยนะครับ บ่มีเวลาเพิ่นว่าเมื่อย <laughs> อันนั้นจะเป็น ท้ายเขื่อนนะครับเดี๋ยวจังจะมา เฮ็ดคลิปให้เบิ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีอีกแบบนึง อ่าของต้อยก็ดีอีกแบบนึง นี่เป็นสวนของคุณแม่แดง พื้นที่นี่เพิ่นก็เตรียมไว้ถ้าปลูกแล้วครับ อ่าพี่น้องก็ลองพิจารณาตามเบิ่งนะครับว่าเราจะเลือกวิธีใดต่อไปไปอีกสวนหนึ่งของแมรีนูที่ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลอยู่นะครับเนาะ ไปครับติดตามผมเลยครับมาสวนสุดท้ายเป็นของคุณแม่เรนูขึ้นครับเพิ่นกับปลูกทั้งกินนี่มอมมาซาที่ผมไทยทำอยู่เป็นประจำนะครับช่วงนี้กำลังงาม อ่ามื้อนี้เขาจะเอาถึงเรื่องหญ้าหวานเนาะครับเนาะหวานอิสราเอล นี่นะครับเพิ่นก็แบ่งเอาจากต่อเก่าเพิ่นแบบนี้นะครับต้นเก่าต่อเก่าเพิ่นซึ่งก็ถือว่า อ่ามีอายุพอสมควรแล้วนะครับตัวนี้ รากที่เดินออกตามคอตาเพิ่นเยอะเลยแล้วครับนี่ เพิ่นจะตัดเอาแบบนี้เลยนะครับตัดเอาเป็นต้นไปปลูกเลยบ่ได้ตัดใบนะครับ เอาไปรับชมว่ามันจะเริ่มเติบโตได้ดีบ่นะครับ เพิ่นปลูก การปลูกของเพิ่นปลูกวิธีใด ตามลงแปลงเลยครับผม อ่าลงมาแปลงของคุณแม่เรนูครับคุณพ่อสุรศักดิ์เพิ่นก็เริ่มให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตามแล้วนะครับช่วงนี้ ปลูกได้อยู่หนึ่งอาทิตย์ครับโดยที่บ่ตัดใบนะครับ อ่าตัดเอาต้นเพิ่นมาเลย อ่าแบบผมทายเขามาว่าหันละครับตัดเอาต้นเพิ่นมาปลูกเลยนะครับ การปลูกของเพิ่นนะครับจะขุดขุมอ่าลึกประมาณฝ่ามือหนึ่งเนาะผมเคยถ่ายอยู่คลิปก่อนแล้วก็นำ อ่า ท่อนพันธุ์ที่ ได้มานำมาปักดำลงกบพอประมาณอ่า มันก็จะ อ่าลักษณะการปักดำมันจะความคอตาอยู่ประมาณ สองหรือสามคอตาให้กันนะครับอ่าถ้าปลูกลักษณะแบบนี้นะครับแต่เพิ่นบ่ได้ตัดใบ อ่าข้อดีก็คือถ้าเพิ่นเลี้ยง งัวเลี้ยงควายน้ำอยู่ <laughs> ก็จะจะได้ก็จะได้ใส่ใบเลี้ยวนี่แหละครับเพราะเพิ่นบ่ตัดใบนะครับ อ่าแล้วมองย้อนกลับมาว่ามันสิแตกกอแตกหยังคือสวนอ่าของแม่ใหญ่ แดง กับของต่อยบอนะครับน้องต่อยบอนะครับกะมาตามเมืองครับผมปลูกแบบของเพิ่น มันมันก็ขึ้นอยู่เด้ครับผมขึ้นตามคอตาเพิ่นอยู่นี่เห็นบ่ครับ แบบนี้นะครับ ต้นนี้ก็ขึ้นได้หลายอ่า ต้นนี้ก็ออกตามคอตาได้หลายต้นพอสมควรนะครับ เห็นอยู่นี่สามนะครับผม นี่ครับ สี่ห้าต้นนะครับจะขึ้นมาตามคอตาได้คือกันนะครับปลูกวิธีของเพิ่น ของคุณแม่เรนูนะครับ นี่อีกครับอ่อนๆเลยครับนี่ หญ้าชีนี่เพิ่นจะ แท่งขึ้นมาตามคอตาของเพิ่นนะครับ พี่น้องก็เทียบเชียงเมืองกับสามวิธีเทียบเชียงกับสองวิธีของหันที่ผมทายมานะครับ ก็ถือว่าได้ผลของเพิ่นอยู่นี่นะครับมันจะขึ้นตามคอตาได้คือกัน การดูแลการจัดการดูแลการจัดการต่อไปก็อยู่ที่บุคคลละครับบันว่าไผใส่ใจดูแลได้ดีทั้งสามวิธีก็มี ข้อดีต่างๆแตกต่างกันไปนะครับ การปลูกของเพิ่นก็ใส่ สองต้นแน่นะครับแบบนั้นสามต้นแน่อ่าบ่แน่นอนนะครับแต่ว่าระยะห่างก็ถือว่าห่างพอสมควรนะครับ แสนหนึ่งนะครับประมาณแสนหนึ่งห่างออกไปอีกเพื่อแตกก่อแตกก่อมากก็อาจสิขยายมาพี่ หรือว่าเพิ่นแท่งนอแท่งหยังเดินมาอีกก็จะขึ้นมาพี่อาจก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวก็จังมาติดตามต่อไปผมก็จะ มาติดตามเนี่ยว่ามันจะเริ่มเติบโตได้ดีบ่ทั้งสามแบบนะครับ อ่ะปลูกแบบนี้ก็ขึ้นได้ครับ ต้นไม้ก็ขึ้นได้คือกันพี่น้องตามคอตาเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องแหละครับที่ติดตามเข้ามารับชม อ่าแนะนำเรียกว่าแบ่งปันการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลทั้งสามแบบนะครับพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งว่าจะเลือกเอาวิธีใดผมก็ว่าบ่แตกต่างกันหลายนะครับ ก็ดีพอสมควรอยู่แต่ละสวน เมื่อปลูกแล้วก็อยู่ที่ว่าไผจะใส่ใจได้มากกว่ากันนะครับในการดูแลการจัดการครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับผมพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ